เทศนาเรื่องเรื่อง ภาวนา ภาวนาคือพูดถึงเรื่องจิต อันอื่นไกลก็พูดมากมายแล้วล่ะ เราเทศเฉพาะรวมเข้ามาหาจิตเดียวเด้อคราวนี้ จิตที่เป็นของฝึกหัดยาก เป็นการลำบากเหลือเกิน จิตในเมื่อฝึกหัดได้แล้วอยู่ที่แล้ว เป็นของง่าย แต่คนที่ฝึกหัดจิตอยู่แล้ว กลับไม่ชอบ อยากจะให้จิตวุ่นอยากจะจิตยุ่ง พระองค์เทศนาว่า จิตตัสสะดัมโส ดัมไอ ไอธรรมโถสาธุ จิตตัสสะธัมมโทสาธุท่านว่างั้น จิตที่ ทรมานฝึกฝนอบรมดี เป็นของดีมากท่านว่างั้น เพราะเหตุจิตเป็นของรักษาได้ยากนั่นเองท่านจึงว่า เป็นอย่างนั้น แต่ไหนแต่ใดมา จิตของเรารักษาไว้ไม่ได้อยู่ไม่อยู่ในที่เดียว แล้วก็ไม่รักไม่รู้จักตัวด้วยว่าไม่อยู่ วิ่งว่อนสารพัดทุกอย่าง เที่ยวอยู่อย่างนั้นโดยเข้าใจว่าจิตว่อนนั้นเป็นความสบายวุ่นวุ่นว่อนนั้นเป็นความสบาย เป็นความสุข มันพาวิ่งว่อนหลายอย่าง เหมือนกับคนที่เคยเที่ยว อยู่แต่บ้านนั้น รำคาญ เที่ยวบ้านใต้บ้านเหนือเที่ยวเมืองไกลเมืองบ้านใกล้บ้านไกล นั่นเข้าใจว่าความสุข การเที่ยวมันต้อง คนมีเงินก็ยังชั่วหน่อยแต่เงินก็ต้องเราเป็นคนหา ต้องใช้เงินใช้สตางค์ แต่ก็เราเป็นคนหาเงินไม่ใช่มาเอง หามาแล้วเราก็ไม่ใช่ เงินไม่จะใช้เมื่อไหร่ เราต้องคนเป็นคนใช้เงินอีกเหมือนกัน แต่ก็เข้าใจว่าสบาย เราเป็นคนหาเราเป็นคนใช้ เราเข้าใจว่าเป็นนายเงิน แท้ที่จริงนั่น เราเป็นขี้ข้าเงินต่างหาก มาเป็นคนหาแล้วก็เป็นคนรักษา แล้วก็เป็นคนใช้เงินอีก ลองคิดดู ไม่ใช่เป็นขี้ข้ามันเลยไม่ได้เป็นทาสของเงินเลย นั่นนะเข้าใจว่าเป็นสุข จิตก็เหมือนกัน มันเที่ยวเหนือเที่ยวใต้ เที่ยวไปในที่ต่างๆ ซอกแซกไม่มีหยุดยั้ง นั่นนะเข้าใจว่าความสุขของใจ ความสุขอันนั้นน่ะ เข้าใจว่านั่นความสุข ขั้นจิต ของเราฝึกฝนอบรมได้แล้ว อยู่คงที่ เข้าใจว่าไม่สบาย เข้าใจว่าไม่ได้ไม่ไม่ใช่อยากจะให้วุ่นวาย จึงค่อยมีความสุข ความเข้าใจมันผิดไปอย่างนี้ความเข้าใจของคน เข้าใจว่าสุขเป็นทุกข์ เข้าใจว่าจิตวุ่นวายนะเป็นสุข แต่พระองค์เทศนาว่า จิตตัสสะนะมะโถนะมะโถสาธุท่านว่างั้น คนที่ฝึกหัดจิตแล้วนั้น ได้ดีแล้วนั้นเป็นความดีอย่างยิ่ง คิดดูม้าดูบัวดูสัตว์สารสิ่งต่างๆ ว่าฝึกหัดได้ใช้ได้ อย่างมาแต่ก่อน เดี๋ยวนี้ไม่ ไม่ค่อยเห็นคนหัดมาเท่าไหร่นัก สมัยก่อนนั้น มาเทียมรถ ให้อยู่ยังไงมันก็ยืนอยู่งั้นน่ะตั้งสามสี่ชั่วโมงก็ยืนอยู่คงที่ ถ้ามาฝึกหัดดีแล้ว ถึงเจ้าของ จะหนีไปเอาไว้กับรถนั่นแหละให้มัน เทียมรถอยู่นั่นน่ะมันก็อยู่คงที่ ไม่ต้องรำคาญ อันนั้นก็เป็นความสุข ของเจ้าของอันนึง <coughs> ถ้าจิตของเรา อยู่คงที่แล้ว เอาตั้งไว้ไหนก็ อยู่คงที่อย่างนั้น ไม่หวั่นไหว ไม่กำเริบวุ่นวาย ไม่สงสัยไปในอารมณ์ต่างๆ นั่นท่านบอกว่าได้ความสุข ความสุขเป็นจริงอย่างนั้น คนเรายังไม่เห็นความสุข ในการสงบ จึงต้องหาสิ่งต่างๆ <coughs> ให้มีเครื่องเล่นเครื่องอยู่ เครื่องเล่นเครื่องอยู่ของจิต อะไรเครื่องเล่นเครื่องอยู่ของจิต ก็อารมณ์มันน่ะสิ เมื่อจิตมันสงบมันมีอารมณ์อะไร มันเงียบสนิทสนิทนิ่งอยู่เฉยๆ นั่นเข้าใจว่าไม่ไม่ไม่มีความสุข ความที่เข้าใจผิดนั่นน่ะ ยากอยู่ ขอให้เข้าใจถูกตามเป็นจริงก็แล้วกัน ความสุขคืออะไร อะไรเราปฏิบัติเดี๋ยวนี้ เราต้องการอะไร เราต้องการความความวุ่นวายหรือต้องการความสงบสุข ก็บอกแล้วว่าความสงบสุข ไม่ใช่วุ่นวายแต่วุ่นวายวุ่นวายสุข สงสัยสุขไม่ได้พูดอย่างนั้น ต้องการความสงบสุขเราก็พูดกันชัดเจนอยู่แล้ว ความสงบยังไม่เกิดความสุข แต่ทำไมจึงเข้าใจผิดกันอย่างนั้น ความที่เข้าใจผิดนั้นเพราะเหตุที่ว่าเราไม่ยินดี ไม่อิ่มใจพอใจกับความมีอยู่ของตน ตนมีความสุขอยู่แล้ว ไม่พอใจในสิ่งนั้น มันยังค่อยเดือดร้อนเป็นทุกข์ อะไรก็ตามเถอะ คนมีคนรวยเท่าไรก็ตามเถอะ ถ้ารวยไม่พอ ถ้ามีไม่พอก็เป็นทุกข์เหมือนกัน คนมีความสุขเพราะเหตุที่อิ่มพอกับของความมีของของตน สันตุฏฐิปรมังธนังพระองค์เทศนาว่าความยินดีตามมีตามได้ เรียกว่า เรียกเป็นความสุขอันหนึ่ง หมายความว่าตามมีตามได้ไม่ใช่ไม่หา หามาเท่าใดได้เท่านั้น ยินดีกับอันที่ตนได้นั้น พอใจกับที่ตนได้นั้น คันยินดีพอใจในที่ตนได้มานั้นก็ใช้จ่ายเท่าที่มีอยู่เท่าที่เป็นอยู่ มันก็พอใจมันก็อิ่มใจมันก็เต็มตื้นขึ้นมาสิมันก็อิ่มมาที่คนนั้น ได้เท่าใดไม่พอใจอยากได้มากๆยิ่งขึ้นไป มีมากก็ไม่เหมือนกับคนจน มีมากก็เหมือนกับคนทุกข์มีมากก็เหมือนกับคนจน จน คือ คือความไม่พอ เป็นทุกข์คือความเดือดคือคือเดือดร้อนในใจ อยากจะให้มีมากๆขึ้นไป ความทุกข์ กับความจนมันต่างกัน แต่กันอันไม่แนวเดียวกันนั่นแหละ อันถ้าหากยินดีพอใจเท่าที่มีอยู่ ไม่ใช่ไม่หาเขาบอกบางคนบอกว่า ทุตถีปรมังทนัง ยินดีตามมีตามได้ มันก็จนนะที่เมืองไทยของเรา ไม่ทะเยอทะยานดิ้นรนมันก็จนนะสิ นั่นเข้าใจผิดกันอย่างนี้ หาได้เท่าใด เราไม่ใช่ไม่หา หาเหมือนกัน ทำมาค้าขายหาอยู่หากินทุกสิ่งทุกส่วนหาเหมือนกัน แต่ได้มาแล้วนั้น ยินดีเท่าที่มีอยู่ ไม่ใช่ไม่หาคือว่าหาอยู่แต่ได้มาแล้วท่านยินดีกับที่ได้นั้น ไม่ใช่ไม่ให้หา หามาได้แล้วยินดีกับได้แล้วของที่มีอยู่นั้น ท่านว่าอย่างนั้น หมายความว่า หาอยู่แต่ยินดีกับของที่มีอยู่ ไม่ใช่ไม่หาเขาเข้าใจไม่หาเสียเลยคนที่เข้าใจว่า ยินดีตามมีตามได้นี่เข้าใจไม่หาเสียเลย ความเข้าใจผิดเช่นนี้ จึงค่อย ไม่เข้าใจในทางพุทธศาสนาความประสงค์ของศาสนา จึงไปเหตุให้วุ่นวาย เรายินดีกับ อารมณ์ของเรา เราไม่ใช่ว่า เราไม่ประพฤติปฏิบัติเราไม่ใช่ไม่ชำระสาสาง ชำระสาสางแล้วมันอยู่แล้วมันวางลงแล้วมันถอนลงไปแล้วมันสงบแล้ว ให้ยินดีกับความ สุขความอันเรียกยินดีกับความสงบอันนั้น มันยังค่อยเกิดสุขขึ้นมา ถ้าไม่ยินดีก็เป็นทุกข์อยู่ร่ำไป ก็เหมือนกับมีกับจนนั่นแหละ เหมือนกับคนมีกับคนจนนั่นแหละ เห็นความสุขของตน เป็นของ ปลื้มเป็นของน่าปลื้มปีติ อันที่จะให้เห็นความให้เห็นความสุขความสงบอันนั้น ต้องพิจารณา ไม่ใช่ไม่พิจารณาจะให้เกิดความสุขเฉยๆไม่ไม่ความยินดีกับความสุขเฉยๆไม่ได้ ต้องพิจารณา พิจารณาถึงเรื่อง อดีตที่ล่วงมาแล้ว แต่ก่อนแต่เก่า หรือแต่หลายภพหลายชาติ <coughs> มันวุ่นวายมันสงสัย มาในภพนี้ชาตินี้ก็วุ่นวายสงสัยอย่างนั้นกังวล ยึดถือนั่นนี่อยู่ ไม่ละไม่ถอน มาขณะนี้มันสงบลงไป อันความสงบอันนั้นแหละ ไม่ใช่ของทำง่ายๆคนตั้งร้อยตั้งพันตั้งหมื่นตั้งแสน จะได้สักคนก็แสนยาก วันนี้เราได้แล้ว มันยังเกิดปลื้มปีติ มันเกิดพอใจ เกิดความยินดีกับของที่เรามีอยู่ <coughs> ให้หาอุบายอย่างนี้ ยังจะเกิดความพอใจ ความอิ่มใจ ความอิ่มใจความพอใจก็ <coughs> ในธรรมะที่เรามีอยู่เป็นอยู่นั้น มันของก็เป็นความสุขอันนึง ไม่มีอะไรก็เอาเบื้องต้นนั่นตื้นนี่แหละ เดี๋ยวนี้เรามีศีลเรามีมีความสงบสุข อย่างว่าศีลห้าศีลแปดเราก็ละได้ ในข้องดเว้นนั้น อันพวกชาวบ้าน หรือพวกที่ไม่ได้รักษาศีล มากนี่มาก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่มีศีลห้า อันเหลืออยู่เพียงเปอร์เซ็นต์เดียวเท่านั้นนะ อันเราอยู่เดี๋ยวนี้นะเพียงเปอร์เซ็นต์เดียวเท่านั้นหรืออาจจะครึ่งเปอร์เซ็นต์ซ้ำอีกก็ได้ ที่รักษาศีล ที่งดเว้นจากความชั่ว ที่หวังความบริสุทธิ์ เขาก็หวังเหมือนกันความบริสุทธิ์แต่เขาหวัง โดยคาดคะเนโดย คิดนึก ไม่ถึงว่าความสุขจะเป็นอย่างไรนั้น มันจะสุขอย่างนั้นจะสบายนั้นความสุขของเขานั้น จะมีจะรวย ยังมียศเกียรติยศชื่อเสียงโด่งดังคนนิยมนับถือโน่นเลยความคิดของเขา อันพวกเราปฏิบัติ หวังเอาความสุข อันที่เรา ละความชั่วนั่นต่างหาก ไม่ได้หวังเอาความ ได้เอาเกียรติยศชื่อเสียง หรือความสรรเสริญนั้นเราเป็นความสุข เอาละความชั่วนะ คิดเป็นความสุขของเรา นี่ศีลห้าแล้วก็ละได้ห้าข้อมันก็เย็นอิ่มอกอิ่มใจขึ้นมา เอาตื้นๆเนี่ย ถ้าพิจารณาอย่างนี้มันก็สบายใจ จิตมันก็ สงบ พิจารณาถึงเรื่องศีลเนี่ยมันถึงสงบเอง คันเห็นความบริสุทธิ์ของตนแล้วสงบเอง เรียกว่าศีลานุสติ สงบเยือกเย็นลงไปมันก็ไม่มีอะไร แล้วพิจารณาเรื่องความสุขนั้นอีก ละเอียดลงไปพิจารณาเรื่องความสุขนั้น ที่จะละความที่จะได้ความสุขอันนี้ไม่ใช่ของง่ายๆละกังวลเกี่ยวข้องผัวพันสารพัดทุกอย่างตั้งแต่ศีลห้าไปละ คนมากยิ่งกว่ามากในโลกอันนี้ ที่มันยุ่งเหยิง โดยสิ่งสารพัดทั้งปวง ใครพูดอะไรก็ลองพูดลองดูเถอะ คนร้อยตั้งร้อยละ พูดออกมาไม่แต่ว่าทุกข์ทั้งนั้น ไม่เห็นว่ามีความสุขสักคนเดียว เข้าหาครูบาอาจารย์เข้าหาพระเจ้าสงฆ์ทำบุญทำทาน ภาวนารักษาศีล เพื่อพ้นทุกข์ทั้งนั้น ไม่ทราบว่าทุกข์อะไรต่ออะไรจนพูดไปถูก ทุกข์ของคน ทุกข์กายทุกข์ใจ รวมมาทุกข์กายทุกข์ใจ อันที่จะสุขกายสุขใจ มีกี่คนเหรอเดี๋ยวนี้ จึงว่าอันสุขกายสุขใจนั่นนะ มันเป็นของดีมาก เป็นของหายากที่สุด เอาละถึงทุกถึงสุขกายสุขใจก็เอาเถอะ มันจะได้สักกี่มากน้อย วันหนึ่งวันหนึ่งมันได้กี่มากน้อย มีแต่ดิ้นรนกระเสือกกระสนไปหาของ <coughs> พัวพันเกี่ยวข้องนู่นนี่อะไรต่างๆสารพัดทุกอย่าง ความยึดความถือ เดือดร้อนวุ่นวาย นี่จึงว่าการทำภาวนาต้อง กล่าวถึงเรื่องจิต จิตตัวเดียวเท่านั้นนะ ไม่ต้องพูดอื่นไกล เมื่อถึงจิต แล้วมันก็ เข้ารวมถึงสมาธิภาวนา เมื่อถึงจิตก็เห็นจิตที่มันยุ่งมันวุ่นวายมันกระสับกระส่ายมันเสือกกระสนกระเสือกกระสน หรือจิตที่ไม่ไหว ใน ไอในความในความสงบของตนนั้น มันทุกข์อีก เห็นจิตเป็นสุขเห็นจิตสงบเห็นจิตเยือกเย็น นั้นยินดีพอใจ กับเรื่องจิต สงบนั้น มันก็อิ่มเต็มตื้นขึ้นมา ความเต็มตื้นเป็นของหายาก เงินหมื่นเงินแสนที่ไปซื้อเอาก็ไม่ได้ มาไปขายคนอื่นตั้งล้านได้ ตั้งร้อยล้านก็ไม่ได้ เงินของเฉพาะส่วนตัว จะเอาไหนกันอีก ความสุขเช่นนั้น <coughs> เอาละเทศตัวนี้ การฝึกหัดใจ ใครเป็นคนฝึกหัด ใครเป็นคนฝึกหัดใจ ของแปลกเหมือนกันนะ เป็นเหตุให้คิดให้พิจารณาให้ให้ถี่ถ้วน จึงจะเข้าใจ ฝึกหัดใจ แล้วใครเป็นคนฝึกหัด แล้วใครเป็นคนได้รับความสุข แล้วใครเป็นคนได้รับความทุกข์ ถ้าไม่ฝึกหัดใจ ก็ใจนั่นได้รับทุกข์ ถ้าฝึกหัดใจก็ใจนั่นได้เป็นได้รับความสุข แล้วใครเป็นคนฝึกหัดใจคราวนี้ เอาสติฝึกหัดใจ สติควบคุมใจให้อยู่ สติคือความรู้ตัวระลึก สติคือความระลึกได้ สัพพะอยู่ด้วยกัน คือความรู้ตัว <coughs> การฝึกหัดใจ คือรู้เท่าของเรื่อง เรื่องเรื่องของใจ คือรู้เท่าของเรื่องของจิต มันนึกให้รู้ตัวของมัน ผู้คิดผู้นึกนั่นแหละเป็นตัวจิต สติตัวนั้นตามรู้ รู้จิต เมื่อรู้ตัวจิตมันแล้ว มันจะหยุด ความคิดความนึกความปรุงความแต่งจะหยุด จะมารวมเป็นใจ จะรวมเป็นที่เดียว มันยาก คันถ้าไม่เห็นด้วยตนเองมันยาก ถึงเห็นไม่เห็นก็เอาเถอะ ขอให้เอาสติตัวนั้นแหละ ควบคุมจิตให้ รู้เท่ารู้เรื่องของมันอยู่ตลอดเวลา นานนักเข้ามันหากจะรู้เองมันหรอก มันหากจะรวมเองมันหรอก อย่าไปคิดว่าจะให้รวมหรือไม่รวมก็อย่าไปคิด จะไปตามรู้เรื่องของจิตแล้วก็ พอ เมื่อตามรู้เรื่องของจิตมันหยุดเอง มันจะรวมเข้าเป็นใจ มันจะอยู่ในที่เดียว จิตเป็นของมีตนมีตัว เมื่อควบคุมได้แล้ว มีตัว กลายเป็นของมีตัว <coughs> ใจเห็นจิตได้ จิตเห็นจิตได้ ใจเห็นใจได้ ถ้ามันเข้ามันอยู่ในที่เดียวแล้ว มันเป็นอันเดียว อันหนึ่งอันเดียวก็แล้ว มันเป็นใจ นั่นน่ะใจเห็นใจแล้วครับ สติควบคุมจิต รู้เท่ารู้เรื่องของจิตคิดนึกปรุงแต่งอะไรต่างๆ อันนี้เรียกว่าจิตเห็นจิต ที่จะได้รับความสุขความสบาย ในเมื่อมัน รวมเข้าเป็นใจ มันอยู่ในที่เดียวแล้ว นั่นแหละได้รับความสุขกับคราวนี้ สุขอันนั้นเป็นของแปลก สุขไม่ไม่มีตนมีตัว สุขแปลก โลกของเขาสุข สุขในทางธรรม ถ้าหากว่าเราฝ่าฝืน ทำมันก็เป็นโลก ทำมันนั้นเลยกลายเป็นทุกข์ไป อย่างอธิบายให้ฟัง ครั้นเมื่อได้ความสุขแล้ว ไม่มีอะไรทั้งหมด ความเดือดร้อนวุ่นวายไม่มีอะไรทั้งหมด ถ้าอยากให้มันเดือดร้อนวุ่นวายมันกลายเป็นทุกข์ เพราะมันติดทุกข์มานาน มันหลงทุกข์มานานหลงทุกข์เป็นสุขมานาน ไม่ได้ความสุขปรากฏกันนิดนิดหน่อยๆ ก็เลยเข้าใจว่าเป็นทุกข์